นี่นี่ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ไป
ถามอยู่ซุมื้อครับ
เอาเห็นเขา
ผ่านโรงเรียน
นั่นนั่นบอกว่า
<laughs>
<laughs> บอกยายว่าอย่าเว้า
เออบอกอย่าเว้าติโอ้
นี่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 อยากไปแล้วหัน
โอ้
เห็นโรงเรียนเห็นวัดไหว้หมดครับ
เว้าเรื่อง
เออนั่น
เห็นโรงเรียนก็รู้ กินไอติมเหรอ
บ่แม่นไอติมมันบ่แม่นไอติมบ่มี
ว้าวของแพรวา
โอเค
อืม เหมือน
เหมือนแม่แจ้งแม่
อืม
เบิดแล้วเอาอีกบ่ลูก เอาอีกวะ โอ้ยเอาอีกยันยายเฮ็ดมา <laughs>
เอาบ่ล่ะยายสิลวก
เอาจ้า เฮ็ดแม่เพิ่นเนี่ยลวกแม่เพิ่นเนี่ย
อืม
ขนาดว่ากินข้าวมาแล้วเด้น่ะนี่นี่
เจ้า
แซ่บเนาะ
อืม
ตาห่อบ่ได้ห่อข้าวมาเนาะ <laughs>
ฮะ เอ้า ซ่อนคือมันหลายอ่ะ
เอา เอาข้าว
ซ่อนมาใส่ละ
มาพี่มาพี่ ขึ้นไปใกล้
ไปลงไปอ่ะ
หืม
ไปอ่ะ
จ้า
อืมได้มาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะยายก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไป
กิน
ไปลงไป
หืม
ลงไป
ไฟ ไฟห่อน
ไปไป
ไฟห่อน
หืมหืม
อืม นั่นดิตามาแล้ว
ตาไปแล้ว
ตาไปใส่
ตาไปล้างถ้วย
ตาไปล้างด้วยยายบ่ล้างตาล้าง มาพี่น้อง
ตาไปล้างถ้วย
มันก็ดังขึ้นนะ
ล้างถ้วยแล้วก็เอา
เนี่ย
เผ็ดบ่
ถ้วย ถ้วยเข้ามา
เห็นนะ อืม เหยียบว่าบ่ทัน
นี่แหละมันเบิดแล้วเนื้อเบิดแล้วหมูกัน ไว้เหลือนั่นล่ะหมูเปื่อย หมูตุ๋นเปื่อย
เสาร์อาทิตย์นี่เห็นคนหลายคัก
เสาร์อาทิตย์ก็ใครอยู่ได้หน่อยเพิ่นได้หน่อยโรงเรียน ได้หน่อยหยุด แต่ว่าก็เป็นบางเสาร์อาทิตย์ดอกวะ เสาร์อาทิตย์ใดพ่อแม่พาไปเที่ยวก็เงียบ
อ่า
พี่แตก
ใส่ถุงมาตา
เอามา
หรือว่าใส่
เอามาเสียมครับ
เดี๋ยวมันถือเองมันบ่ ตาหาเขาอยู่นี่บ่ โอ้สิเขาไปเขาสิเฮียบ่ สิเฮียบ่ ตาสิว่างหันเออว่างหันว่างหันบ่เฮียนั่นว่างหัน เออว่างแป้น
น้องน้อยน้องมานั่งพี่เร็วๆ
เดี๋ยวไปถามหลานได้เจอ ตาสื่อฐานเนาะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่กินน้ำแซ่บๆกัน
อืมตาถาม
เออ
ตา
จ้าจ้า
เอิ้นตากินน้ำได้ไหม
ลูกชิ้น
ตากินน้ำได้ไหม
ติ้ง
เออลูกชิ้น
เออกิน
ได้กินลูกชิ้นแซ่บปะ
แซ่บจ้า
บ่แพงตัวนี้นะ
แซ่บเฮ้ย
บ่แพงตัวนี้นะ
ไม่ให้
ฮ้อนฮ้อน้
ฮอนฮอนเอ ยเป่านี่แม่น่ะเป่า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 เออ
ฮ้อนฮ้อน
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนยังอ่ะ
เจ้าฮอนแล้ว
ไปตา
เออ แซ่บปะ
แซ่บจ้า
ฮ้อนฮ้อน
บ่เลิกง่ายเนาะ
โอ้ย ไป
นี่เลิกได้แล้ว
ได้จ้ะ
ได้แล้ว
โอ้ยผ่าน
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน
ฝากกินด้วย
ข้าวกินเร็ว
ไปกินเร็วๆไปกินเร็วๆอันจะกินเหมือนกันเนี่ย
ของของพ่อ
จ้า
ไอ้ของของแม่
ๆจ้า
จ้า
ของของพ่อ
พ่อของแม่
ของของแม่เอาไว้หันละของแม่เอาไว้หันอย่าจับ
แม่
มันยี่เหีย
อะ
ไว้
ไม่ใช่
เนี่ย
อืม แดงจึงคือ
หนูไปโรงเรียนไป
บ่ครับ
ไปหรือบ่
หนูไปเดือน
เออจะนั่นไปแท้
เดือนพฤษภา
อยากไปโรงเรียนอยู่
อืม
ถามชื่อมือครับ
เออเราเรื่องโรงเรียนให้ได้ยินมาได้เนาะ
ได้แล้ว
ไปแล้ว ไปโรงเรียนนะบาดเด้อ
จ้า
จ้าด้วย
หนูไปโรงเรียนเด้อ
จักหน่อยก็ได้มาเขา
เว้ยข้าได้ตัว
เอ้ย
จักหน่อยก็ได้มาเขาบ้านไปขาวจอแม่นบ่
อืม
แม่นจ้า
หลานนี่ก็มานี่อยู่แล้ว ใหญ่ก็สิว่าอยู่นี่มันใหญ่แล้ว
เฮ้ย
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
เกิดแข็งแรงความไปเรียนได้แล้วบาด้
เอ ย
ดื้อคือหยังนี่
คนเก่งแล้วเออดื้อ
เอิ้นเอิ้น
ดีแล้วเขาดื้อ บ่ย่านคน
บ่ย่านคนครับ
แล้วก็เจ็บ
เออเก่งแล้วเก่งแล้ว
เออเต้นเต้นเออ
โอ้ยแขวแม่มันกันนะ ไม่ตาดมันกันนะ โอ้ยจับตูตูมันนะ
ดีตัวมันจักกล้าแสดงออกนิดหน่อยมาอย่าง
นี่หน่อยเก่งเสมอ เฮ้ยตามมือแขวเขานะโอ้ยกินขนมหลายได้มึงแต่ว่ากินเขาหลาย
เรียนน้ำข้นก็เป็น
กินเขาหลายๆมันจังสิใหญ่
ดูดกวดนมครับ
กินเขาหลายๆมันจังสิใหญ่ไม่กินเผา
รัดนั่นนะ
ฮะ
รัด
เอาคือเผ็ดเนาะมัน
คุณเป็นกำลังเลิกแล้ว
บ่เป็นจั่งใดดิ แดงจึงคืงดิ
พี่เขียนซุ่มอันนั้นเนี่ยมากิน
เผ็ดมันแซ่บจ้ะ
ซุ่มมันปลาขี้คือกันน่ะซุ่มย่ายอันสิไปเบิ่งกันผู้ใดอยู่ละเอียดไหม
อืม
พากันมาแวะกินก่อนนึงสิไปเผ็ดบาดนี้ ปกติข้อยก็กินเผ็ดได้ย่ายว่าซั่น
ถ้าเผ็ดพริกเผ็ดอีหลี
อ้าว
ท่านมาเผ็ดมาแซ่บจ้ะ
แม่นครับ
ใส่เผ็ดเลยแซ่บ
ปกติข้อยก็กินเผ็ดอยู่ข้อยมาเจอพริกเจ้านี่โอ้ข้อยยอมเลย
ได้กินแล้วก็ฮ้อนท้องบัด
เพราะว่าอยากกินเผ็ดๆสมๆให้มันจวงว่าซั่น อาสิซดน้ำคักๆแน่ว่าซั่นโอ้ข้อยซดน้ำบ่ได้เลยว่าซั่น
เออขามอยากกินขามเลย
ก่อนยาย มาแล้วยายพิน
อืม
พินบ่นวดนะยายพินนวด แล้วผู้ใดแน่
อืมเพิ่นจะไปเบิ่งแม่แม่ยายพิน
ไปเบิ่งนะ น้ำยายดวงบอก
อืมแม่นครับ
ว่า ลูกสองคนแม่ก็อยากให้ออก
นี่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  ลวดน้ำมันน่ะ
ลวดน้ำเด้อลูก
เปิดน้ำเลยลูกเปิดน้ำเด้อ
นี่นี่เอ้ย
นี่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 แม่แม่
กอผมเด้อ
นั่นผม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 ก็ได้
เข้าผม แม่ไปแล้ว
กอผมเด้อ คือกออีหลี
ก่อนแล้วก่อนแล้วเร็ว
พอแล้ว
หัวยังหยอง
เฮ้ยหยอง
หัวยังหยองดิ ใช่อยู่บ่ให้
มาให้หยอง
ยังเสยอยู่นั่นเออ ยังคนให้นั่นนี่น่ะ
คันคันมีความผิดบ่บ่ให้บ่ค่อยให้ดอกคันมีความผิด
ให้
บ่ค่อยให้
แต่ถ้าบ่มีความผิดน่ะให้
เออ
ถ้าเจ้าของมีความผิดนี่ สินิ่ง
เออแต่แม่นอีอ้วนๆมานี่บ่ได้ดอกให้เลย
หมูกินไหมขอกินลูกหนึ่งนะพอเผ็ด
ของของแม่
ของของแม่น่ะ
ของแม่
นี่ของน้อง
ของแม่
อืมของของแม่
ของแม่
โทษ
แม่ของของพ่อ
คนเจ้า
โอเค
ซุ่มใดบ่มาโรงเรียนน่ะพ่อบุญ
ของ
ว่าฝรั่งเลย
โอ้ ย
ฝรั่งบ่
ฝรั่ง
ไม่
ฝรั่ง
มาหยัง
คือมาสอน
โอ้สิเอาฝรั่งมาสอน
แม่แม่
อ๋อแม่ยายพิน
แม่
ก็ไปอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดมันบ่
แม่
อืม
มาสิมาสอนพิเศษหรือมาจั่งใด
นี่แหละก็มาสอนแนวแนว
โอ้มาสอน
เออสอน
น้องแมนบ่เห็นยายพินนะ
โอ้ โอ้
เพิ่นอยากเอาออกมา
ฮะ
คือเรื่องเลย
โอ้สอนร่วมเลย
แม่ขอกินน้ำหน่อยนะ
จ้ะ
เอาไล่เอาไล่ไปด้วยไล่ไปด้วย
แก้ว
อ่า บ่เคยเล่นเนี่ย
แก้ว
เอาโดนก่อน
แก้ว
แม่เช็ดปาก
แม่จะปาก
ภาษามานำ
อืม
เอาพาเด็กน้อยเว้าเด็กน้ เรียนอันไหนมาแล้วโรงเรียนอื่นก็มาเด้เนี่ย
ครับพี่น้อง อืม
โอ้แม่นเหมือนปะคีบ่น่ะแม่นโรงเรียนเด็กน้อยปะคีบ่ใส่ชุดแนวนี้
ก็
แม่นครับ
บ้านเฮาอยู่นำกันเลย
เออเพราะว่ามันอยู่บ้านนำกัน
มันอยู่กลุ่มเดียวกัน
เอออยู่กลุ่มเดียวกัน
เออ
มาเรียนพี่บ่หรือจั่งใด
บ่ไปเรียนมันปกติ
บ่เอาครูครูสอนภาษามา
อืมเขาเจ้ามาฝึก
อ๋อ
เออครู
ทักษะ
เออมาสอนภาษาที่ครูภาษาฝรั่งมาสั่น
แต่ว่าผอผู้เดียวกันโรงเรียนมันหน่อย
อืม อ๋อ ผอผู้เดียวกัน
เนี่ย
พอเอาผู้เดียวกันจริงๆเพิ่นให้โรงเรียนนั้นมาอยู่พี่มายุบเขามาพี่
เออ
เออ
เพราะว่าทางบ้านเพิ่นบ่เพิ่นก็ว่าเสียดายมีโรงเรียนอยู่แล้ว
อืม
ตักขึ้นได้เลย
นะเพิ่นก็เลยบ่อยากเอา
แม่จะปากแก้ว
มาก็ได้ว่าเออก็ต่างซุมนั้นก็เรียนอยู่พี่ซุมนี้ก็เรียนอยู่พี่แต่ว่ามันก็อยู่ในอันกลุ่มเดียวกัน
เออก็เลยผ
อยู่กลุ่มเดียวกัน
เออ
ผอก็เลยผู้เดียวกัน
เออ
พออผู้เดียวกันคุมสองโรงเรียน
จะมี กิจกรรมอิหยังกับมาร่วมกันเนี่ย
สมัยผมเรียนนี่หลาย
อืม
อืมเพิ่นอยากให้มาร่วมอยู่พี่ล่ะ
แต่ เด็กน้อยคือหลายแต่ว่าแต่ก่อนเนาะมันเข้าไปเรียนเสเหมือนเนาะ
โอ้ย หลายแต่ก่อนผู้รุ่นผมหลาย
ใส่ขาวกันกับน้องแป้นเนาะปากีกับกับน้องคุณ
อืม อืม
น้องคุณ
ครับ
เดี๋ยวนี้แยกออกตลาดหลาย
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้มันเป็นตลาดหลายตลาดบ้านหนึ่ง
ที่บอลร้อยกว่าเกือบสองร้อยเนาะ
บ้านหนึ่งบ่แม่น
แม่นครับ
เนี่ยแต่สมัยก่อน
น้อยๆ
ครับ
ร้อยแปดสิบสองร้อยยี่สิบ
บ้านตะกี้ก็ว่าเหลือจักคนยังบ่หลาย
ถึง
แม่จะ
ห้าสิบบ่
ปากแก้ว
บ่ถึงดอก
บ่ถึง
<laughs>
แต่บ้านเฮาก็ยังบ่ถึงหกสิบว่าห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ไปไปก่อน
ว่าให้เอามาร่วมกัน